สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับจูเบ้จูเบ้ซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำข้อดีข้อเสียของเกมนี้ให้ ฟังกันนะครับสำหรับผมนะ ว่าผมคิดยังไงกับเกมนี้เพื่อเป็นการแบบว่า บางคนสงสัยว่าเล่นเกมนี้จะเล่นต่อดีไหมอะไรอย่างนี้เผื่อบางคนแบบเข้ามาเล่นช่วงแรกแล้วรู้สึกไม่อยากเล่นนะก็ส่วนตัวผมนะครับที่ผมเล่นเกมนี้มา ในช่วงเริ่มต้นนะครับมันจะค่อนข้างน่าเบื่อกับ quest เนื้อเรื่องครับที่ต้องแบบว่า เดินไปคุยกับ NPC ตัวนู้นตัวนี้เพื่อแบบว่าแล้วก็ต้องแบบ มี cutscene ให้ดูเกี่ยวกับ เนื้อเรื่องต่างๆเป็นลำดับตอนของอนิเมะเลยนะซึ่งตัวผมมันเคยดูการ์ตูนมาแล้วไง <laughs> ทำให้ผมแบบขี้เกียจดู cutscene นะต้องคอยกดข้ามเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันช้าอย่างเงี้ยทำให้หงุดหงิดในช่วงแรกแต่พอผ่านพ้นช่วงนั้นมาได้สักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งนะมันก็จะเริ่มอิสระให้เราเล่นแหละ ก็หลังจากนี้ก็จะเริ่มสนุกขึ้นมาแล้วนั่นคือข้อเสียที่ผมรู้สึก กับเกมนี้นะแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือผมรู้สึกว่ามันอาจจะอัพ patch อัพ meta ตัวละครไวเกินไปสำหรับค่ายนี้นะ ก็คือเช่นอัญเชิญเนี่ย คือแบบแค่แป๊บๆอ่ะมันก็เอาตัวใหม่เข้ามาแล้วอ่ะอาทิตย์2อาทิตย์คือแบบเอาตัวใหม่เข้ามาไวมากอาทิตย์เดียวอะไรเงี้ยเปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวอันเก่ายังไม่ทันแบบ หมดเลยเอาอันใหม่เข้ามาแล้ว ทำให้แบบว่าเราอาจจะ ใครที่แบบเติมอาจจะต้องแบบเติมเยอะเพื่อให้ตามไม่ทัน meta ให้มีทุกตัวละครอะไรอย่างนี้ แบบต้องเร่งอ่ะต้องเร่งเติม อาจจะไม่เหมาะแต่ถ้าใครเป็นสายฟรีหรือเล่นชิลๆก็สบายๆนะครับแล้วก็ต่อมาข้อดีของเกมนี้ผมมองว่ามีค่อนข้างเยอะนะครับ ก่อนอื่นเลย ระบบที่ช่วยเหลือเราในการเล่นแบบว่าเราไม่ว่างอยู่จอเนี่ยค่อนข้างเยอะไอเทมค่อนข้างหาง่ายครับแต่ผมจะยกตัวอย่าง การ เล่น ตัวช่วยในการเล่นของเรานะครับที่ไม่อยู่จอ อุ้ยเข้าผิดด่านครับ อันนี้จะเป็นด่านฟาร์มเลเวลนะครับยกตัวอย่างเป็นด่านฟาร์มเลเวลนะ ก็จะมี1ครับมีตั๋วข้ามซึ่งจะข้ามได้เลยนะสามารถใช้คู่กับ buff อาหารได้ด้วย buff อาหารคืออะไร buff อาหารก็คือเช่นแบบว่า เราลงด่านล่า EXP แล้วก็ ใส่อาหารเข้าไปได้อะไรอย่างนี้ครับเราลงด่านที่ล่าของล่าเงิน แล้วก็หาอาหารที่ตรงกันแล้วเอาเข้าไปเล่นได้นะครับให้มันได้ของดีขึ้น ซึ่งต่อมา มันก็จะมีอีก 2 ระบบ 3 3 สิ ต่อมาระบบ auto อันนี้ ที่เราจะคอยดูจออยู่จอเล่นเองนะครับ ถ้าเราเคยผ่านด่านแล้ว 1 ครั้ง ครั้งต่อไปเราสามารถกดกล่องตรงนี้ได้นะครับ ให้มันมีแสงวนๆ แสงวนๆนี่นะครับ มันจะเปรียบเสมือนกับการที่เราเล่น 1 ครั้งแต่เราได้ของรางวัลคูณ 3 นะ แต่เราก็เสียพลังงานคูณ 3 เช่นกันนะ แต่คือประหยัดเวลาเข้าไปนั่นเอง แล้วรูปแบบต่อมาจะเป็นรูปแบบที่แบบว่าด่านนั้นอะเราผ่านแน่ๆชิวๆเลย หรือเราอาจจะไม่ได้มีเวลาดู เราอาจจะไปกินข้าวอาบน้ำอะไรเงี้ย เราสามารถ ตั้งต่อสู้ซ้ำอัตโนมัติได้นะครับ นี่ เราก็เลือกคูณ 3 ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วเราก็กดดำเนินการต่อสู้ซ้ำอัตโนมัติเมื่อแพ้ แล้วเราก็ใส่ให้สุดของแบบว่า พลังงานที่เรามีเลย แล้วตรงนี้ทุกคนเห็นว่าพลังงานผมเหลือเยอะใช่ไหม แล้วทำไมผมลงได้ครั้งเดียว เพราะว่า ผมเปิดบัฟอาหารอยู่แล้วอาหารเรามีไม่พอนะครับ แนะนำให้ทุกคนปิดก่อนได้นะครับ เพราะอาหารเราจะมีไม่เยอะเอาไว้แบบตอนเราอยู่จอแล้วเล่นเองดีกว่า เวลากดบัฟอาหารเนี่ย ทีนี้ผมก็จะสามารถกดได้เยอะแล้วเนี่ย เห็นไหมกดได้แบบเยอะมาก แต่อันนี้จะต้องเป็นแบบอยู่จอเท่านั้นนะครับ อยู่จอนะ แต่ก็จะจบไว แล้วต่อมาเราสามารถตั้ง skill นะครับ โจมตีล่วงหน้าได้ด้วยนะ เพื่อแบบว่าให้มันผ่าน ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้ ยกตัวอย่างผมสมมติ ID ผมนะครับ อย่างตัวหนามเนี่ยทุกคนอาจจะได้มาเป็นการันตีในการสุ่มครั้งแรกอยู่แล้ว มันกับ skill นี้ก็จะเป็นการลดเกราะ อันนี้จะเป็นลด damage skill นี้จะเป็นลด damage ฮะ มาถึงสมมติเริ่มต้นอย่างตัวผมผมจะเล่นแบบว่า อันเนี้ยลด damage ไว้ก่อนนะ แล้วก็อันต่อไปเป็นลดเกราะ แล้วผมก็จะให้ตัวนี้เป็นตัว damage ผมจะให้มันตีแต่อันนี้พอ แล้วก็ครั้งแรก turn แรกผมก็จะให้มันตีธรรมดา ผมก็เลยถ้าอยากให้ครั้งแรกใน turn แรกที่เราตีนะครับ เป็นตีธรรมดาให้เรากด on ตรงนี้ไว้ด้วย แล้วก็ตั้งอะไรก็ตามใจเราเลยครับ เราอยากตั้งอะไรก็ตั้งไปนะที่เหลือ แล้วก็กดยืนยันครับ แล้วเราก็ปล่อย auto ได้ แล้วการ ที่เราจะช่วยเราเล่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ กดตรงนี้ มันจะเป็นแบบว่าตัวเรานะครับ จะผ่านยากผ่านเย็นแค่ไหนก็ได้ ด่านนั้นแม่งจะโคตรยากโคตรหิน ขอแค่เราเคยผ่านแล้ว1ครั้งนะครับ แล้วทำค่าพลังของทีมนะครับ ให้มากกว่าด่านหรือเท่ากับ ที่ด่านต้องการนะ แล้วเธอสามารถ กดส่งตัวละครได้เลย อย่างสมมติผมส่งไว้หนึ่งครั้ง2ครั้งอะไรงี้นะครับ กดส่งไปปุ๊บ ไม่มีอาหารที่กำหนดว่า กดส่งไปมันก็จะนับเวลา cooldown ตรงนี้นะ ซึ่งสามารถส่งได้สูงสุด 50 ครั้งนะครับ 50 ครั้ง แล้วระหว่างนี้นะที่เราส่งนะครับ เรายังสามารถ ไปต่อสู้ได้อีกนะครับ เราแบบว่าไม่จำเป็นต้อง ส่งไว้แล้วเราไปต่อสู้ไม่ได้เปล่าเลย เราสามารถไปต่อสู้ได้อีกนะ ในด่านเนื้อเรื่อง อะไรอย่างงี้ครับ แบบทำ quest ไปแล้วก็ได้ของไปด้วยไปในตัวนะ แต่ว่าเราจะไม่สามารถลงแบบด่านฟาร์มเงินอะไรพวกนี้ได้ มันก็จะบอกว่าเนี่ยส่งทีมดำเนินการอยู่ไม่สามารถลงได้ แต่อันเนี้ยที่มันไม่ได้ขึ้นว่าเราส่งอยู่แล้วก็สามารถลงได้นั่นเอง ก็เป็นข้อดีของเกมนี้เลยนะครับ แล้วก็ มีระบบ ที่เกี่ยวกับการแจกเพชรแจกตัวสุ่ม ผมบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะ แบบสายฟรีก็อยู่ได้ สายฟรีก็เล่นสนุก สายเติมก็โอเคเลย อะไรประมาณนี้ก็คือแบบว่าสายเติมก็ตัวน้ำนิดหนึ่ง แต่จริงๆเกมพวกนี้มันเน้นดวงเปิดกาชาด้วยนะ แล้วต่อมามีอะไรอีกไหมนะ ที่ดีๆ ก็เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แล้วกันครับกับการช่วย แต่ถามว่าที่ผมมาแนะนำเนี่ย มันมีแต่ระบบ auto ทั้งนั้นเลย มันจะสนุกยังไง ซึ่งมันสนุกตรงไหนตรงหาของ <laughs> หาของอัพตัวกว่าเราจะไอ้นี่กว่าเราจะอัพตัวเสร็จแล้วก็อัพไปเรื่อยๆอัพไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องไปหาของเรื่อยๆ แล้วเราไม่ต้องเสียเวลากับเกมมากเกินไป เราไม่ต้องใช้เวลาชีวิตกับมันมากเกินไปเราสามารถหาเวลาว่างของเรามาเล่นกับมันก็ได้ แล้วตอนเราไม่ว่างเราก็ปล่อยระบบ auto ช่วยเรานั่นเอง เราสามารถยกเลิกก่อนได้ด้วยนะครับ โดยการกด คลิกไปตรงนี้แต่ว่าของผมจะจบแล้วไม่ยกเลิกแล้วกันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมนึกข้อเสียของเกมนี้ได้ก็คือ ระบบ การแก้ทาง ยังดูแบบว่า ไม่ค่อย ยังคืออาจจะเป็นเพราะว่าเกมยังเพิ่งเปิดใหม่ตัวละครยังไม่เยอะก็เลยแบบว่า มันไม่มี meta ที่แก้ทางกันได้หลากหลายอ่ะมันจะแบบ อันเดียว2อันแล้วก็มาชนกันอะไรประมาณนี้ครับมันยังไม่แบบไม่มีหลากหลายรูปแบบเพราะว่าอาจจะเพราะเกมเพิ่งเปิดนั่นเอง แล้วก็เมื่อส่งทีมเรียบร้อยเราก็อย่าลืมกดรับตรงนี้นะครับ อันถึงจะได้ของนะแล้วมันก็จะบอกว่าเราได้อะไรบ้างนะครับโอเค คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับจุเบจุเบ